สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา วันนี้มาอยู่ที่สวนฝรั่งครับ ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าฝรั่งเนื้อฟูกับฝรั่งเนื้อกรอบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แล้วทำยังไงใส่อะไรเนื้อมันถึงฟู เติมอะไรเนื้อมันถึงกรอบ มันก็เป็นที่น่าสงสัยเนาะอ่ะจากประสบการณ์ผมผมทำฝรั่งกิมจูแนวปลอดสารมา เข้าปีที่แปดแล้ว จะฟูจะกรอบไม่ได้ยากครับ แล้วที่สำคัญนะครับ มันไม่ได้ใช้อะไรหรอกครับที่มาเร่งให้ฟูเร่งให้กรอบจากประสบการณ์ผมนะ เราใส่ปุ๋ยไปปกตินี่นะครับ หรือจะมีปุ๋ยทางใบช่วยก็แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ว่าวิธีการจะเอาให้ฟูหรือกรอบเนี่ยมันอยู่ที่ระยะเวลาการเก็บ แล้วถ้าเราจะนับระยะเวลาการเก็บ <coughs> ได้ไหม ได้ครับ ได้ในบางส่วน ทำไมผมพูดว่าได้ในบางส่วน ฤดูร้อนเนี่ยเขาจะสุกเร็ว ดังนั้นนับวันก็จะลำบาก หรือ ว่าหนึ่งต้นเนี่ยห่อพร้อมกันก็จริง แต่ว่าการเจริญเติบโตของแต่ละลูกเนี่ยมันไม่เท่ากัน บางลูกอยู่ต้นทาง อยู่ใกล้โคนเขาก็จะโตเร็วสุกเร็ว บางลูกอยู่ด้านปลาย โตช้าสุกเร็วสุกช้า แล้วแต่ตรงนี้เราต้องหมั่นสังเกตเอา ก็คือต้องใช้ประสบการณ์และวิธีการเลือกลูกที่จะเก็บนั่นเองครับว่า เราจะเอากรอบหรือฟู เพราะว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ลูกค้าแต่ละพื้นที่ครับว่าเขาต้องการลูกแบบ ฟูหรือกรอบ ในส่วนของผมผมอยู่บุรีรัมย์ ลูกค้าผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เน้นลูกกรอบครับ ไม่เน้นฟู แต่ถ้าลูกเพื่อนๆคนใดอยากเก็บฟูขายหรือกรอบขาย เก็บแยกขายได้ ในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูครับว่า ลูกฟูลูกกรอบ หายังไงสังเกตยังไง มาผมพาไปดูดีกว่า อ่ะ ไปหากันเลย ซึ่ง ของผมตอนนี้เนี่ย ยังไม่เริ่มห่อเลย เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผม เกี่ยวข้าวเนาะไม่ได้ห่อไปรุ่นหนึ่งก็เสียดายอยู่ครับ มันเป็นรายได้เนาะแต่เราไม่มีเวลาโอ้นี่เนื้อฟู นี่เลยเนื้อฟูอ่ะเดี๋ยวผมเอาไปอธิบายให้ดูแล้วกัน ผมเก็บไป อันนี้เนี่ยผมห่อไม่ได้ห่อกระดาษทับครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลาจริงๆช่วงนั้นผมตากข้าว ก็เลยได้แค่เนี้ยก็เลยไว้กินเองไม่ขาย ช่วงนี้มีแต่ดอกเนี่ยฮะ ดอกเต็มเลยทุกต้น แต่ช่วงนี้ต้องน้ำถึงหน่อยครับ ไม่งั้นร่วงหมดเสียดายมีดอกแล้ว นานลูกกรอบเจอแล้ว คือผมทำมานานนะครับ ผมมองผมก็รู้เลยว่าลูกไหนกรอบลูกไหนฟู เดี๋ยวผมมาเอาเอามาดูให้เพื่อนๆ เอามาให้เพื่อนๆดูครับว่า ฟูกับกรอบเนี่ยแตกต่างกันยังไง มาเดี๋ยวไปหาที่วางกัน เพื่อนๆคนใดทำฝรั่งกิมจูเจอปัญหาคอมเมนต์ถามผมได้นะ ผมทำมาก็เข้าปีที่แปดแล้ว เพราะว่าผมไม่ได้ใช้สารเคมีเลย ผมจะหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีโดยตรงกับต้นฝรั่ง ก็คือทำแนวปลอดสารเนี่ยนะครับ มันต่างจากอินทรีย์ตรงที่ผม ไม่มีปุ๋ยอินทรีย์ใส่ ผมไม่มีปุ๋ยคอก ผมก็เลยทำได้แค่ปลอดสาร เพราะว่าผมใช้สารปุ๋ยเคมีในการ ช่วยการเจริญเติบโต นี่หาหาผมนั่งหน่อย อ่ะตรงนี้แล้วกัน อ่ะขอตรงนี้แหละ สองลูกนี้ มันดูก็เกือบจะเหมือนกันเนี่ย แต่เดี๋ยวผมแกะก่อน มือเดียวครับ ขออนุญาต นี่หนึ่ง อันนี้อีกอันหนึ่งเกือบจะเหมือนกันเลย เกือบเลย แต่มันแตกต่างกันครับ อ่านี่ผมจะเอาตรงมุมอย่างนี้เลย นี่สองลูกนี้ ที่เราเห็นก็คือสี ถ้าเราเลือกลูกกรอบคือสีจะเข้มกว่าหน่อยนึง ถ้าเลือกลูกที่ฟู สีก็จะออกเหลืองกว่า ดูเนื้อใกล้ๆครับ นี่เห็นจุดชัดเจนไหมครับ จุดชัดๆเนี่ยห่างๆเนี่ยจุดๆเนี่ยของผิวฝรั่งเนี่ยฮะ อันนี้คือเนื้อฟู แต่ถ้ามองแบบแทบไม่เห็นจุดเลย คือแบบจุดมันยังมันมันไม่เด่นชัดนะครับ มันคือเนื้อกรอบ แต่ถ้าจุดแบบเนี่ย กล้องผมไม่ค่อยชัดเนาะ นี่จุดๆแบบนี้เลยเนี่ย นี่คือเนื้อเนื้อฟู อันเนี้ยกรอบ มันต่างกันที่สีและมันต่างกันที่จุดของลูกฝรั่งนั่นเอง ลูกฝรั่งที่มันมีจุดชัดๆเนี่ย จุดชัดๆห่างๆเนี่ย อันนั้นคือลูกกรอบแน่เอ้ยลูกฟูแน่นอน แต่ถ้าไม่มีจุดจะเกลี้ยงเกลี้ยงแบบเกลี้ยงเกลี้ยงเลยเนี่ย อันนี้กรอบแน่นอน ผมไม่มีมีดหรอกครับ อ่ะแบบนี้ครับเนี่ยฮะฟูกับกรอบ เลือกให้ลูกค้าได้เลยครับตรงนี้แต่ว่า <coughs> ถ้าฝ่อ กดตรงนี้ครับ นุ่มๆเนี่ย <laughs> ฝ่อเลยครับ มันไม่ฟูแล้วมันฝ่อครับ ใช้ไม่ได้แล้วแหละ อ้าว เพื่อนๆคนใดมีปัญหาก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ส่วนเก็บฟูเก็บกรอบเนี่ยผมมองเลยครับปัญหานี้ยากที่สุดสำหรับเพื่อนๆที่ทำสวน เพราะว่าอย่างน้อยผมก็ guideline ให้ดูนะครับ ว่าเป็นแนวทางครับ ดูที่เนื้อผิวเอา หรือบางคนจะสังเกตเสียง เสียงของลูกที่ฝ่อ <laughs> เอ้ยฝ่อแหมปาก ลูกที่ฟู เสียงมันจะหลวมๆ แต่ถ้าลูกที่มันกรอบเสียงจะแน่น คือภายในมันต่างกันครับอ่าข้างเนี้ยข้างในมันแน่น เสียงก็จะแน่น อันนี้ข้างในมันเหมือนจะกลวงๆอ่ะ มันฟู เสียงมันก็จะเหมือนมีโพรงข้างใน ต่างกันอยู่ครับ สังเกตเอานะครับ ตรงนี้ยากหน่อย แต่ต้องทำ ต้องทำให้ได้ ทำไม่ได้เก็บขายไม่เป็น <laughs> ลำบากแน่นอน อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ